At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ
Is this really happening?
วันนี้เราหยิบข้อมูลเรื่องแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดอำนาจเจริญมาคุยกันครับ อิงจากข้อมูลที่ชื่อว่า สุดยอดแหล่งท่องเที่ยวอำนาจเจริญ
สวัสดีค่ะ
ครับ เราจะมาดูกันสัก ห้า ที่เด่นๆนะครับ ให้พอเห็นภาพรวมว่า เอ๊ะอำนาจเจริญนี้เขามีอะไรน่าสนใจบ้างเผื่อใครหาที่เที่ยว หรือแค่อยากรู้จักจังหวัดนี้มากขึ้น
ค่ะ ก็น่าสนใจดีนะคะ
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ที่แรกนะครับ พุทโธอุทยานพระมงคลมิ่งเมือง
อือหือ ชื่อยาวเลยนะคะ
ใช่ครับ ที่นี่คือแบบว่าเด่นมากๆด้วยพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ชื่อพระมงคลมิ่งเมือง ท่านเป็นปางมารวิชัย หน้าตักกว้างตั้ง สิบเอ็ด เมตรแน่ครับ อยู่กลางสวนที่เขาดันพระบาทเลย
โอ้โห ใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ
ครับ นึกภาพตามแล้วต้องอลังการมากแน่ๆ แล้วก็ยังมีเอ่อพระสารีริกธาตุจากอินเดียด้วยนะครับ คนก็เชื่อกันว่าถ้าได้มาไหว้เนี่ย จะดีเรื่องอำนาจบารมี ชีวิตมีความสุข ความสำเร็จอะไรทำนองนั้นครับ
ค่ะ ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือการที่เขาผสมผสานเอาความศักดิ์สิทธิ์กับความเป็นธรรมชาติไว้ด้วยกันได้อย่างดีเลยค่ะ คือมีทั้งพระองค์ใหญ่ มีพระธาตุแล้วก็มีสวนให้คนพักผ่อนหย่อนใจ
อ๋อ ครับครับ
มันเลยเป็นเหมือนเอ่อทั้งที่พึ่งทางใจแล้วก็ที่พักผ่อนไปในตัว สะท้อนวิธีคิดของคนแถวนั้นได้ดีเลยค่ะว่าเขาเชื่อมโยงศรัทธากับธรรมชาติยังไง
น่าสนใจครับ เปลี่ยน feel มาที่ธรรมชาติกันบ้างดีกว่าที่วนอุทยานภูสิงห์ภูผาผึ้ง แค่ชื่อก็รู้แล้วว่าต้องเกี่ยวกับภูเขา
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
ครับ ที่นี่เป็นภูเขาหินทราย สูงก็ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตร มีจุดชมวิวสวยๆด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อเขาว่ากางเต็นท์ได้ด้วย
อือฮึ
อันนี้น่าจะถูกใจสายธรรมชาติสายแคมปิ้งเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้ามองกว้างๆนะคะ ที่นี่ก็จะทำให้เห็นเลยว่าเออภูมิประเทศของอำนาจเจริญเขาก็หลากหลายนะ ไม่ได้มีแค่วัดหรือที่ราบ
ครับผม
แต่มีภูเขา มีป่า มีแหล่งให้ศึกษาธรรมชาติ แล้วก็เป็นที่พักผ่อนอีกแบบหนึ่งเลย ก็เป็นการเพิ่มมิติให้จังหวัดน่าเที่ยวมากขึ้นค่ะ
ถ้ำ อืม
ใช่ครับ เป็นสำนักสงฆ์สายวัดหนองป่าพงของหลวงปู่ชา ซึ่งก็เป็นสายวัดป่าที่เน้นปฏิบัติธรรม จุดเด่นก็ตามชื่อเลยครับ คือมีถ้ำใหญ่ แล้วก็มีวิหาร มีรูปเหมือนหลวงปู่ชา แล้วก็จิตรกรรมฝาผนังที่สวยงาม
อ๋อค่ะ
บรรยากาศในถ้ำนี่คงจะสงบขรึมขลังน่าดูเลยนะ
ใช่ค่ะ การที่เป็นวัดสายหลวงปู่ชา แล้วก็มีถ้ำเนี่ยแหละค่ะ ที่ชี้ให้เห็นบทบาทของวัดป่ากับธรรมชาติ
อืม
คือถ้ำเนี่ยมันเป็นที่ที่เหมาะกับการภาวนามากๆ
ครับ
และพอมีรูปเหมือนหลวงปู่ชา มีภาพจิตรกรรมทางพุทธศาสนา มันก็ยิ่งเสริมบรรยากาศให้คนที่มาได้ทั้งความสงบ แล้วก็ได้ข้อคิดกลับไปด้วย
เข้าใจเลยครับผม ต่อมาเป็นวัดที่เอ่อชื่อเป็นมงคลแล้วก็มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ด้วย วัดพระเจ้าใหญ่ลือชัย หรือที่เรียกกันว่า วัดอำนาจ
ค่ะ พระเจ้าใหญ่ลือชัย
ครับผมที่นี่มีพระประธานชื่อพระเจ้าใหญ่ลือชัย เป็นปางมารวิชัยเหมือนกัน แต่ศิลปะเป็นแบบล้านช้าง สร้างประมาณปี สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยสี่ โน่นเลยครับ แค่ชื่อลือชัยนี่ก็คือชัดเจนเรื่องความเชื่อ
ใช่ค่ะ เรื่องชัยชนะในชีวิต
ครับผม
สิ่งที่น่าสนใจมากตรงนี้นะคะ คือเรื่องศิลปะล้านช้างนี่แหละค่ะ มันสะท้อนความเชื่อมโยงทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมกับทางลาวในสมัยก่อน ซึ่งเราจะเห็นศิลปะแบบนี้เยอะในอีสาน
อ๋อครับ
ค่ะ แล้วพอมารวมกับความเชื่อที่เจาะจงเรื่องชัยชนะ ก็ยิ่งทำให้วัดนี้มีเอกลักษณ์มากๆ ดึงดูดคนที่อาจจะมีความปรารถนาด้านนี้เป็นพิเศษ
ฟังเรื่องวัดเรื่องภูเขามาพอสมควรแล้ว ปิดท้ายกันด้วยอะไรสบายๆ ชื่นใจใจดีกว่า น้ำตกตาดใหญ่ครับ
อ่า น้ำตก
ครับ ที่นี่เป็นน้ำตกบนลานหินทราย ไม่ได้สูงมากนะครับ ประมาณ สองถึงสาม เมตรเอง แต่ว่ากว้าง กว้างประมาณ สามสิบ เมตร
อ๋อ กว้างเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แล้วที่สำคัญคือมีน้ำตลอดปีเลย ยิ่งถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ย โอ้โห คงจะสดชื่นน่าไปนั่งเล่นพักผ่อนมาก
ค่ะ ก็น้ำตกตาดใหญ่นี้ก็เป็นอีกตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่าอำนาจเจริญเขามีอะไรหลากหลายจริง ๆ นะคะ สรุปจากทั้ง ห้า ที่ที่เราคุยกันมาเนี่ย
ๆ ครับ
ก็ชัดเลยว่าจังหวัดนี้มีครบเครื่องเหมือนกันนะ ทั้งวัดศักดิ์สิทธิ์ วัดเก่าแก่ที่มีเรื่องราวประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม แล้วก็มีธรรมชาติสวยๆด้วย
จริงด้วยครับ พอฟังรวมๆกันแล้ว เห็นภาพอำนาจเจริญชัดขึ้นเลยว่า มีหลายมิติมากๆ ทั้งเรื่องความเชื่อ ความศักดิ์สิทธิ์ ธรรมชาติ และก็ประวัติศาสตร์ที่อยู่ในนั้นด้วย
ค่ะ แล้วนั่นก็อาจจะทำให้เราเออลองคิดต่อนะคะว่านอกจาก ห้า ที่เด่นๆ ที่เรายกมาคุยกันเนี่ย จริง ๆ แล้วในอำนาจเจริญอาจจะมีเรื่องราวอื่นๆ ซ่อนอยู่อีกเยอะเลยก็ได้
อืม ใช่ครับ
ค่ะ อาจจะเป็นวิถีชีวิต วัฒนธรรมย่อยๆ ในชุมชนต่างๆ ที่มันสะท้อนความสัมพันธ์เฉพาะตัวของคนที่นั่นกับความเชื่อกับธรรมชาติรอบตัวเขา ซึ่งก็อาจจะต้องลองไปค้นพบด้วยตัวเองดูค่ะ ถ้ามีโอกาสได้ไปเยือน
เป็นประเด็นชวนคิดที่ดีเลยครับผม
Be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. You is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.